คำพูดสวยหรูใครๆก็พูดได้ แต่ที่พิสูจน์ได้จริงคือผลงานและระยะเวลาที่ยาวนาน การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อความกลัวและความไม่มั่นใจยังวนอยู่ในหัว ถ้าทำไม่ได้ล่ะ ทำยังไง ถ้าไม่มีใครช่วยตอนมีปัญหา จะทำยังไง คำถามเหล่านี้คือสิ่งที่คนอยากเริ่มต้นธุรกิจทอถุงมือทุกคนคิดเหมือนกัน และนั่นคือเหตุผลที่ทอถุงมือกับ Chenasupply ไม่ได้แค่ขายเครื่องแล้วจบ แต่เราอยู่กับลูกค้าจริงๆ ตั้งแต่วันแรกจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจได้จริง เราไม่ได้ใช้คำว่า support เป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อ แต่คือทีมงานที่ลงมือเข้าช่วยเหลือ แก้ปัญหา และพัฒนาความเข้าใจให้ลูกค้าเนี่ยทำได้จริงในสนามนะครับ เพราะกว่า ยี่สิบ ปีในวงการธุรกิจทอถุงมือ เราไม่เพียงแต่ส่งมอบเครื่องจักร แต่ยังส่งมอบประสบการณ์ที่พาลูกค้าหลายร้อยรายเติบโต และขยายกิจการได้จริง นี่คือเหตุผลที่คำพูดอาจดูคล้ายกันหมด แต่ผลงานคือสิ่งที่แยก Chenasupply ออกจากใครๆในตลาด ถ้าคุณอยากเริ่มธุรกิจใหม่ แบบไม่ต้องเดินคนเดียว เราอยู่ตรงนี้เพื่อเดินไปกับคุณทุกก้าวจนสำเร็จนะครับ วันนี้ทีมงานของ Chenasupply นำทีมโดยช่างพร เดินทางไปยังบ้านพี่โสพีที่จังหวัดลำพูน เพื่อ set up แล้วก็ calibrate ดูแลตั้งค่าซ่อมเครื่องทั้งหมด สิบห้าถึงสิบหก เครื่องโดยประมาณนะครับ เพราะว่าพี่โสพีเนี่ยแกย้ายมาจากที่เก่าที่จังหวัดลำปาง และเครื่องเนี่ยมีปัญหาในระหว่างการขนย้าย และติดขัดมาก่อนหน้านี้แล้ว ทีมงานเราเนี่ยเข้าเคลียร์ใช้เวลา สอง วันจบ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการแก้ปัญหา แล้วก็ทางช่างพรเนี่ยยังมีการแนะช่างของพี่โสพีเนี่ยทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ สอนไว้จะได้แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ เพราะเราเน้นให้ลูกค้าดูแลตัวเองได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมช่างพรจากบริษัท Chenasupply นะครับ วันนี้ได้เดินทางมาทำการ service เครื่องพื้นที่โสพีนะครับ ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ อันนี้บรรยากาศ เครื่องพื้นที่โสพีนะครับ ปรากฏว่า ซ่อมหมดแล้วนะครับ สิบห้า ตัวนะครับ จากบริษัท Chenasupply นะครับ นี่ทำการ service เรียบร้อย เครื่องเดินสิ่งรูปแบบนะครับ ครับผมไปไง เรียบร้อยครับ อ่าทำการซ่อมไปทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ อ่าทำการ service เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ กับคุณพี่โสภีซีนะครับ นี่ครับ